สมรักษ์และเบสรักวนีเรียกได้ว่าพูดแล้วค่ะทำเอาหน้ารำคาญกับคอมเมนต์ชาวเน็ตที่แซะแรงนะคะว่าโชว์หวานกับตงตงเกินงามทำเอาเจ้าตัวนี้ถึงกระท้อมีน้ำตา ล่าสุดเบสที่มาร่วมยินดีกับคุณพ่อสมรักคำสิงห์ในงานเปิดตัวภาพยนตร์เลิฟเลยร้อยเอ็ดที่คุณพ่อร่วมแสดงด้วยค่ะที่เมเจอร์รัชโยธินเปิดใจพร้อมกับคุณพ่อถึงกับการรับมือดราม่าคอมเมนต์แรงๆสมรักแนะนำว่าลูกไม่ต้องไปตอบโต้ ด้านเบสก็ยอมรับน้อยที่เจอดราม่าโดนด่าแรง แม้จะรู้สึกไม่ดีแต่เลือกจะปล่อยผ่าน งงนะว่าคนจับผิดความรักกับตงตง ระหองระแหงกัน ยืนยันยังรักกันเหมือนเดิม ไม่ได้หมดโปรอะไร ช่วงนี้น้องเบสดูปังมาก ภูมิใจไหม สมรักบอกว่าภูมิใจมากครับ คุยเรื่องลูกสาวมีความสุขกว่าเยอะ ได้ติดตามผลงานลูกสาวไหม ติดตามสิครับทุกขั้นตอน วันๆดูแต่ YouTube ช่องคำสิงแฟมิลี่ เห็นฝีมือการแสดงลูกสาวแล้วเป็นยังไงบ้าง ได้พ่อมาเต็มๆครับ เราถ่ายโอนกันทางสายเลือดเต็มๆ เบสเองก็บอกว่าพ่อช่วย คือได้เขามาเนี่ยจะต้องดูเรื่องนี้เลยนะ เลิฟเลยร้อยเอ็ด พ่อเล่นดีมากๆ เอาชีวิตจริงไปใช้ไหมในเรื่องของการห่วงลูกสาว ในเรื่องคือมีลูกสามคนครับ แต่ละคนเนี่ยไม่ได้ดั่งใจพ่อสักคนชีวิตจริงลูกแต่ละคนพ่อแฮปปี้มากครับ เขาเป็นเด็กดีพ่อก็ดีใจ ไปไหนมาไหนมีแต่คนชมพ่อก็ดีใจมากครับ มีช่วงเวลาที่น้อย เวลาเจอคอมเมนต์เยอะๆ เป็นยังไงบ้าง น้องเบสบอกก็มีนะคะ คือทุกเวลาทุกคนเวลาโดนด่าโดนดราม่าทุกคนก็ต้องมีความรู้สึกอยู่แล้ว เราก็มีแต่หนูก็ทำหน้าที่ของหนูต่อค่ะ ทำ YouTube แค่นั้นเอง ความรักล่ะแฮปปี้ไหม ความรักแฮปปี้นะคะ หนูก็งงมากทำไมทุกคนถึงแบบ ก็เหมือนที่พี่ตรงพูดนั่นแหละค่ะ งงไหมที่มีข่าวว่าเราระหองระแหงกัน งงนิดนึงนะคะ แต่ก็เข้าใจได้ค่ะ หนูเจอกันทุกวันเหมือนเดิม ถ้าใครที่ติดตาม YouTube หรือ TikTok จะเห็นได้ว่า เจอกันทุกวันเลยค่ะ ยังไม่หมดโปรโมชั่นถูกไหม ก็เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าพี่เขามีละคร เราก็ให้พื้นที่เขาบ้าง เขาจะได้ทำงานของเขา เราก็ทำงานของเรา ไม่จำเป็นจะต้องตัวติดกันตลอดถูกไหม ก็คือเจอกันปกติค่ะ แต่ว่าไม่จำเป็นจะต้องถ่ายกันแบบตลอดเวลาอะไรขนาดนั้น ต่างคนต่างทำงาน เจอกันทุกวัน มันบั่นทอนเราไหม คือจริงๆเนี่ยเราไม่ได้บั่นทอนกับครอบครัวกับความรักหรืออะไรนะคะ แต่มันเป็นข้างในจิตใจเรามากกว่าที่รู้สึกไม่ดี ล่าสุดช่วงนี้มีเรื่องดราม่าเกี่ยวกับลูกสาวเป็นอย่างไรบ้างสมรัก สมรักบอกว่าไม่มีอะไรเลยครับ ก็คือเข้าใจถึงข่าวที่มันถูกพาดออกไป แต่เราก็ คือคนที่โยนหินลงมาให้น้ำมันขุ่น ถ้าเราเริ่มตอบโต้ไปมันก็ยิ่งขุ่น เรานิ่งมันก็กลับมาใสปิ้งเหมือนเดิม ไม่ต้องไปตอบโต้ ทำตัวเหมือนลูกกอล์ฟคนตีเท่าไหร่ก็ยิ่งลอยไปไกลเท่านั้น นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สมรักออกมาสอนลูกสาว และก็เปิดเผยให้สื่อได้เห็นกัน ซึ่งต้องบอกเลยว่าสมรักเป็นอีกหนึ่งคนที่เลี้ยงดูลูกสาวได้ดีมากๆเลยล่ะค่ะ